ไอ จี ต้องสั่นสะเทือนโพสต์ล่าสุดลบไปดูได้นะคะ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาย้อนดูโพสต์ที่เราเพิ่งกดลบไปบน Instagram หรือว่าบน ไอ จี ไม่ว่าจะเป็นโพสต์เก่าๆหรือว่าโพสต์อะไรที่เราเพิ่งจะกดลบไปในวันนี้เมื่อวานนะคะ ก็จะถูกเก็บไว้ในที่ที่หนึ่ง ซึ่งเราเนี่ยสามารถเข้าไปดูหรือว่าเข้าไปเช็คได้ วิธีการดูโพสต์ที่เพิ่งลบไปก็ง่ายๆเลยอันดับแรกให้เราเข้ามาที่ Instagram จากนั้นให้เราไปที่ด้านล่างขวามือค่ะ ตามลูกศรเลยนะคะ จากนั้นให้เราทำการเลื่อนแบบนี้ก่อนเพื่อให้ขีดสามขีดแสดงขึ้นมา พอขีดสามขีดแสดงขึ้นมาแล้วก็ให้เรากดแตะไปที่ขีดสามขีด จากนั้นให้เราทำการ กดแตะไปที่กิจกรรมของคุณ กิจกรรมของคุณ และทีนี้นะคะก็ให้เราหาหัวข้อคำว่าลบล่าสุด ลบล่าสุด ถ้าเจอแล้วกดแตะเข้าไป จากนั้นเราก็จะเห็นโพสต์ที่เราเพิ่งลบไปล่าสุด ซึ่งเขาก็จะระบุไว้เลยว่าโพสต์นี้จะหายไปในอีกกี่วัน ซึ่งก็มีหนึ่งโพสต์ที่อีกสิบหกวันเนี่ยจะถูกหายไป เราจะไม่สามารถกลับมาดูได้ว่าเราเพิ่งลบโพสต์อะไรไป พูดง่ายๆก็คือโพสต์ที่เราลบไปนะคะ หรือว่าเพิ่งลบไปจะมาอยู่ในนี้ เพียงสามวัน ซึ่งเราก็สามารถกู้คืนโพสต์กลับไปได้เหมือนกัน วิธีการกู้คืนสำหรับคนที่อยากกู้คืนก็ง่ายเลยให้เรากดแตะเข้าไปที่โพสต์นั้น จากนั้นให้เรากดไปที่จุดวงกลมสามจุดขวามือ และระบบจะเด้งคำว่าบันทึกและก็ลบ และหัวข้อสุดท้ายนะคะก็คือกู้คืน ในส่วนนี้ถ้าใครต้องการจะกู้คืนโพสต์ที่เราเพิ่งกดลบ หรือเผลอลบไปเราก็สามารถกดไปที่คำว่ากู้คืนได้ค่ะ ส่วนของใครที่ปล่อยไว้แบบนี้ให้หมดตามอายุของมันให้หายไปตามอายุตามเวลาที่กำหนดเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ